DEK หกเก้า รู้หรือยังคะ TGAT TPAT ที่ต้องสอบภายในปีนี้ แต่ละคณะเนี่ยต้องสอบวิชาอะไรบ้าง กด save กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องนี้เลยค่ะอ่ะ อันดับแรกทุกคนค่ะวิชา TGAT เนาะ อันนี้เพื่อนแนะนำว่าให้สอบทุกคนเลยค่ะ เพราะมันใช้เกือบทุกคณะเลยค่ะ TGAT นะควรสอบทุกคนเลยค่ะ ต่อไปทุกคนค่ะวิชา TPAT หนึ่งค่ะ เป็นวิชาความถนัดทางการแพทย์เนาะหรือว่ากสพทนั่นเอง อันนี้เพื่อนแนะนำค่ะ คณะแพทย์ทันตเภสัชสัตวะสี่คณะนี้บังคับสอบค่ะต้องใช้แน่นอน แต่เพื่อนเสริมนิดนึงค่ะ คณะสาวเวชพยาบาล หรือว่าพวกแพทย์แผนไทยบางมหาลัยเนี่ยก็ใช้ TPAT หนึ่งด้วยนะ อันนี้ต้องเช็คละเอียดอีกทีค่ะ ต่อไปทุกคนค่ะวิชา TPAT สองเนาะความถนัดศิลปกรรมศาสตร์นะคะ อันนี้แน่นอนค่ะน้องที่จะเข้าคณะศิลปกรรมศาสตร์ คณะวิจิตรศิลป์แล้วก็คณะดุริยางค์นาฏศิลป์พวกนี้ อันนี้ต้องสอบ TPAT สองค่ะ ต่อไปทุกคนค่ะวิชา TPAT สามค่ะ ความถนัดทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็วิศวกรรม ชัดเจนค่ะ น้องๆที่จะเข้าคณะวิศวกรรม คณะวิทยาศาสตร์ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ แล้วก็อื่นๆ ตามนี้ต้องสอบ TPAT สามค่ะ ต่อไปทุกคนค่ะวิชา TPAT สี่ค่ะ ความถนัดทางสถาปัตยกรรมชัดเจนค่ะ ก็คือน้องที่จะเข้าคณะสถาปัตย์ต้องสอบ TPAT สี่ค่ะ ต่อไปทุกคนค่ะ TPAT ห้า ความถนัดด้านครุศาสตร์แล้วก็ศึกษาศาสตร์ แน่นอนชัดเจนค่ะ ก็คือน้องที่อยากเป็นครู อยากเข้าคณะศึกษาศาสตร์หรือคณะครุศาสตร์นั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าทุกคนค่ะ TGAT เนี่ยควรสอบทุกคน ส่วน TPAT ให้ดูตามคณะที่น้องอยากเข้า แล้วก็ match กันตามนี้เลยค่ะ อ่ะน้องๆนะคะ เด็ก หกเก้า อยากเข้าคณะอะไรนะคะ พิมพ์คณะที่อยากเข้าเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็บอกพี่วันด้วยว่าคณะหนูเนี่ยต้องสอบวิชาอะไร ต้องสอบ TGAT TPAT หนึ่ง TPAT สองเนี่ยเม้นมา หรือถ้าไม่รู้พิมพ์ชื่อคณะทิ้งไว้ เดี๋ยวพี่จะให้แอดมินไปช่วยตอบเลยค่ะว่าน้องต้องสอบอะไรบ้าง จะได้วางแผนอ่านแบบชัดเจนแล้วก็ปังที่สุดค่ะ